ใช่ เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับผม CHOCOEARTH เองนะฮะ อ่าฮะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Cat Quest อีกเช่นเคยนะครับผม จากเมื่อ part ที่แล้วที่เราได้ทำการเอ่อ เอาเศษผลึกแก้วนะฮะมาให้กับคิดแคทนะครับผมในการสร้างอาวุธชิ้นใหม่ให้กับเรานะฮะนั่นคืออาวุธชิ้นนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ นี่ฮะกดพิษมังกรนะฮะนี่คือของที่คิดแคทก็ได้สร้างมาให้เรานะครับผม เอ่อ ตอนนี้เราเหลืออีก quest นึงก็คือเป็น quest หลักของเรานะฮะนั่นก็คือการไปช่วยพี่สาวเรากลับคืนมานะฮะจากเจ้าดาโค้ดนะครับผมแล้วเราก็ได้รู้ความจริงว่าเจ้าดาโค้ดเนี่ยไม่ใช่รู้ความจริงสิเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเจ้าดาโค้ดเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อสายเลือดโลหิตมังกรเหมือนกับเรานะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้จริงไหมอีกนั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับเป็น quest สุดท้ายนะครับผมแล้วเราจะไปเราจะไปทำ quest หลักกันนะครับผมโอเค กดรับภารกิจแล้วคนงานช่างตีดาบ
เอ้า จะรออะไรกันล่ะ คิดต้องการความช่วยเหลือจากเรา
คิดมาแล้ว ชุดเกราะของข้าใกล้เสร็จแล้วขาดชิ้นสุดท้ายเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น
ตามแต่ท่านต้องการคิดเลิฟ
มันมีถ้ำแห่งหนึ่งไกลออกไปที่นั่นน่ะมีแร่หายากอยู่นะข้าต้องการมันมากเลย ข้าจะวงจุดหมายบนแผนที่ให้ละกัน อย่าปล่อยให้สาวน้อยคนนี้คอยนานล่ะ เฮ้ยชอบจริงๆเลยแม่สาวคิดแคทเนี่ยบินไปแล้วจ้ามันจะไกลแค่ไหนกันเชียว เออ มันก็ไม่ได้ไกลเนาะถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า
อืมเดี๋ยวนะนั่นมีโน้ตขาดขาดตกอยู่บนนั้น บนพื้นบนพื้น
แมวเฒ่าได้แร่ที่บอสอยากได้ไปแล้วเรากำลังนำมันไปยังทะเลสาบเฟิร์นการ์ดเพื่อเก็บไว้เจอเราที่นั่น
เอ๊ะ ทำไมภารกิจที่รับมาไม่เคยเจอง่ายๆเลยนะ ไปกันเถอะไปตามหาพวกโจรขโมยแร่ที่น่ากลัวน่ากลัวกันแง่
จัดไป อี เจ้าพวกนี้นี่ ต้องเจอของจริงซะแล้ว ต้องฆ่าคนนี้ไปจัดการกันเลย เฮ้ยเอาเจอโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นสิเออนายก็ตามเรามาไม่ได้สินะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอ้าวเฮ้ยบังอาจยิ่งนัก
สรุปว่าพวกที่ขโมยแร่ก็เป็นกลุ่มโจรเหมือนกันงั้นเหรอ ข้าเริ่มเห็นอะไรบางอย่างละ ดูสิเขาทิ้งโน้ตไว้อีกอันนึง
ข้าได้ส่งแร่ข้ามทะเลสาบไปยังจุดปล่อยของบิ๊กนิปบอกว่าข้าจะเป็นคนดูแลของเองจนกว่าบอสจะกลับมา อ้าวแต่เราจัดการคนดูแลของไปแล้วนี่หว่า ไม่ใช่เหรอ หรือว่าไม่ใช่วะเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปจุดนัดพบก่อน
แหละพวกนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ เดี๋ยวนะ เจะได้ยินไหม แถวต้นไม้ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนอะเฮ้ยตรงนั้นเหรอเอ้ยชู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  นี่ไงนี่ไงข้าตีแค่นี้เดี๋ยวก็ตายแล้วอุ้ย
ไก่แล้ว ดูสิพวกโจรกำลังขนแร่
คุณหาแร่หายากได้จากกำมือหนึ่ง
แถมยังโน้ตนั่นอีก
ทั้งทีวีโชว์และยังแร่เหล่านี้อีกข้าราชาแห่งโจรในที่สุดข้าก็จะสามารถสะกดคำว่ารักให้แก่คิดไม่มีอะไรขวางข้าได้อ้าว
ไม่จริงนะศัตรูหัวใจหรือ เออข้าหมายถึงมันนี่มันก็แค่ความรักเจ้าโจรบ้องแย่ชะมัดเลย ดีละตอนนี้เราก็มีแร่แล้วเราสามารถส่งมันให้คิดได้เลยภารกิจสำเร็จ
อ้าวง่ายเหลือเกินเอาบทจะง่ายก็ง่ายเลยนะฮะอ้าว ไม่คิดว่าจะให้ทำอะไรอีกโถเอ้ยที่ไหนได้ ส่ง quest ให้แคทคิดแคทก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมันมันจบภารกิจไปแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมขอไปดูอีกสักรอบแล้วกันนะผู้ชมก็ยังมีอีกเฉยเลย ช่างตีดาบชั้นครูโอเคมาอีกอีกสัก quest แล้วกันนะผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไปทำ quest หลักนะ
เอาล่ะเอาแหละให้คิดกัน
ว่าไงน้องคิดเจ้ากลับมาแล้วข้ารู้สึกได้เลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีเย้ คุณได้ให้แร่หายากแก่คิด สุดยอดข้าขอติดชิ้นส่วนนี้เข้ากับชุดเกราะอีกสักวิหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
อ่ะว้าวหนึ่งวิจริงๆด้วย
วิเดียวเองจะทำอะไรวะเนี่ยและพวกเจ้าจะรู้ไหมข้าจะใส่ชุดเกราะนี้แก่พวกเจ้าเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับทุกอย่าง เอ้ยชุดเกราะของคีธ ที่นี่ยินดีต้อนรับพวกเจ้าเสมอนะได้ยินไหม เอาตอนนี้ออกไปได้ละข้ายังมีงานทุบค้อนต้องทำอีก เฮ้ยไล่กันหน้าด้านอย่างนี้เลยเหรอ โอเคฮะสำหรับคิดอ้าวสุดยอดกดพิษมังกรเลเวลห้าสิบถึงสามารถทำได้อ้าว ให้ตายเถอะเราไม่สามารถทำได้ เนื่องจาก ของเรานั้นยัง ไม่สมดุลกันนะฮะ โอเคเราจะใส่ชุดเต็มแล้วไปลุยกันดีกว่านะฮะเราต้องไปหาดาโค้ดนะเพื่อจัดการมันเองถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยหลุมศพแมว ศพแมวเยอะแยะเลย นี่มันอะไรกันนี้ ถ้ำเหมียว อุ้งเท้าแช่แข็ง
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
เธอเป็นของเจ้าแล้ว พี่เอ้ยกวนเท้าอีกอะ
มีบางอย่างกำลังมา
ถึงมาก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะเพราะข้ามีอะ อะ เอ่อ <laughs> บินกลับดีกว่า <laughs> เราเล่นฮะเราจะกลัวอะไรล่ะคุณผู้ชมจริงไหมจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะกลัวอะไรฮะเรามีแช่แข็งถึงสี่อันแล้วเราก็บินกลับไปไม่ได้แล้วด้วยเราก็ต้องทำการสู้รบอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อน คนอะไรวะเนี่ยเสกมังกรมังกรมันเยอะแยะโอ้โหบ้าเปล่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปแล้วอุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บนะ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 มังกรทั้งสามของเจ้านี่มันช่างโหดยิ่งนักยิ่งนักยิ่งนักอือ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้งเท้าอุ้งเท้าอุ้งเท้า เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการตัวตัวฮะจัดการทีละตัวก่อนต้องจัดการทีละตัวนะไม่งั้นเราสู้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเออผมเอาไว้ช่องเอ่อช่องช่องสามเนาะช่องสามช่องสามช่องสาม ทีวีไดเรกโอ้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 ผมต้องแน่เลยผมต้องได้เลยผมต้องได้เลยไม่นะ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 รอเขารอเขารอเขาโอเคแค่แช่แข็งก่อนเดี๋ยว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  โอเคโอเคอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวไปไหน
ข้ามาแล้วเจ้ามังกรทั้งหลายวันนี้เราข้าจะเผด็จศึกเอ่อเอาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะนี่มานี่มานี่มานี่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 มานี่ก่อนมานี่ก่อน เจ้าเจ้ามานี่มานี่เออนั่นแหละนั่นแหละหลงกลอ่ะอ่ะ เฮ้ย เขาไม่หลงกลเรา เฮ้ยชึบชึบชึบเอางี้เอางี้เอางี้เอาละเข้ามาเอาเอาตัวไหนมาก่อนก็เอาตัวนั้นก่อนแล้วกันโอเค ตัวไหนมาก่อนก็เอาตัวนั้นก่อนโอเคโอเคไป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  แช่แข็งอุ้งเท้าแช่แข็งไปสิอุ้งเท้าแช่แข็งอุ้งเท้าเหมือนกันแช่แข็งไปเลยนี่แล้วค่อยๆตีฮะแล้วค่อยๆตีแล้วแช่แข็งต่ออีกรอบหนึ่งแล้วตีฮะแช่แข็งอีกรอบหนึ่งตีตายตัวหนึ่งฮะตายตัวหนึ่งยังไงต่อยังไงต่อล่ะครับก็มาดิครับอีกตัวหนึ่งแช่แข็งโอเคแช่แข็งกลับไปเรากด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  ฟันฟันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบตรงนี้ก่อนหลบแช่แข็งก่อนนะฮะแล้วก็ใช้ไฟแล้วก็แช่แข็งไปแล้วก็หลบวิ่งหลบมายังไงฮะยังไงกด skill ต่อไป เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นฮะคุณผู้ชมใจเย็นเปิดมาเดี๋ยวรอเขา skill ก่อนโอเคไปตีมาเราตีกลับสวนกลับกิ้งหลบเป็นไงมันเกินไปฮะ combo นี้มันสุดยอดจัดๆเลยคึบคมมาติดใส่นี่เอ้ยชึบชึบเดี๋ยวดูดูสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า เอ้ยเอ้ย เอ้ยสายฟ้าเราไม่ค่อยแรงเลยอ่ะเดี๋ยวต้องใช้ นี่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 ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงหลบได้เก็บของก่อนเดี๋ยวค่อยหลบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ชืบ นายเหลือตัวเดียวนะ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  เออนายเหลือตัวเดียวนะนายสู้เรายังไงนายเหลือตัวเดียวนะนี่นี่เราหลบได้เราหลบได้จังหวะนี้เอ้ยน่าจะชนะแล้วครับคุณผู้ชมโอเค
มาวพี่สาวเจ้าไปไหนที่ไปที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมอยู่นั่น
ดูเหมือนพี่สาวของเจ้าจะเข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วเมาพร้อมนะสหายเมียของข้า
พร้อมสิ ไม่มีที่ให้เปลี่ยนใจแล้วนะ เออพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ <laughs> ไม่มีที่ให้เปลี่ยนใจ งั้นผมจะขอเข้าไปแล้วนะ
ละเราอยู่ไหนกันนี่เมียว มันมืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย
ยินดีต้อนรับสู่มิติที่ศูนย์ว้า <laughs> บอกข้าหน่อยสิ เจ้าจะจำพี่สาวของเจ้าได้ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามใช่ไหม
เอาละ
ข้าจะเลือกพี่สาวของเจ้าข้าตรงกลางอ่ะ ลองอีกที ขวาร้ายซ้ายดีนะฮะงั้นงั้นงั้นอะไรดีวะเนี่ยกลางไม่มีให้เลือกเอาขวาแล้วกัน นี่เจ้าจำพี่สาวสุดที่รักของเจ้าไม่ได้เหรอ
ดาโคด
โว้มหัศจรรย์ นี่ก็ยังคงจำอะไรไม่ได้อีกเลยหรือนี่ ก็เจ้าน่ะไม่มีพี่สาวว้า <laughs> ฮะ ทั้งหมดน่ะมันเป็นภาพลวงตาภาพลวงตาที่ข้าสร้างมันขึ้นมา ข้าแค่อยากให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นข้าก็เลยหาแรงจูงใจให้ อ้าว
ดาโคดหยุดนะเขาเข้าใจแล้ว
มาเซอร์เพอรี่พอกันทีกับการทายปริศนา หน้าที่ของเจ้าจบแล้วเจ้าเป็นอิสระแล้วเอ้ยอะไรอ่ะ
ข้าขอโทษสหายแต่แต่ว่าดาโคดเป็น master ของข้า
หา
ข้าอยู่ที่นั่นเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นอยู่เสมอ ยังไงก็ตามข้าไม่ได้เห็นด้วยทุกอย่างกับสิ่งที่เขาทำนะ
ว้า ดูสิ เขานิ่งไปเลยอ่ะในที่สุด เวลาก็มาถึงแล้วเอเลียสจะเป็นอิสระในไม่ช้า เอเลียสมันคือใครวะมันเป็นคนใช่ไหม
ดาโคดได้โปรดมันไม่จำเป็นต้องจบแบบนี้เลย
มีเพียงเลือดที่ไหลทะลักจากพลังที่แข็งแกร่งที่จะเปิดมิติที่ศูนย์ได้ และจะมีอะไรที่แข็งแกร่งและทรงพลังมากไปกว่าโลหิตมังกรล่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหรีบมั้ง รีบมั้งเนี่ยรีบมั้งเนี่ย อุ้ยดาบอาบยาพิษงั้นหรือ ไม่เลว แต่ตอนนี้ปล่อยให้เราสู้กันเพื่อความจริง เอ้ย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 เกินเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอ้ย นี่ผมมีแค่ skill ไม่กี่ skill เองนะเดี๋ยวใจเย็นสิ นี่มาสิ เจ้าน่ะมันก็แค่ สิ่งที่ ภาพลวงตามันคือภาพลวงตา นี่แน่ เดี๋ยวเก็บ อี เอ พี แป๊บ อ่ะปาเจ้าน่ะมันขี้โกงเจ้าดาโคต ไหน เจ้าแข็งแกร่งขนาดไหน
ดาโคตหยุดนะ
ไม่ เอเลียสสัญญาไว้ว่าจะอยู่ที่นั่นเพื่อเราตลอดไป และข้าต้องการให้เขารักษาสัญญา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็น เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิไอ้ช่วย ไอ้ช่วย นี่ไง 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 เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะทดสู้เราได้ยังไงวะเดี๋ยวเรามี อุ้งเท้าแห่งการแช่แข็งอยู่ นี่แน่ นี่แน่ เนี่ยจริงก็เข้ามาสิ นี่ไง นี่ไง แช่แข็งไปอีกทีนึง นี่ไงหลบแป๊บ ปึ๊บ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 หลบมา อุ้ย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 เกินเกิน นายน่ะเกิน นายน่ะเกินไปดาโคสนายน่ะเกินไป ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวฮะ เราจังหวะที่เขาเผลอๆนะฮะ เราค่อยใช้เขาใช้ skill เสร็จ เราก็สวนเลยฮะ สวนเลยจังหวะนี้สองทีแล้วก็กบกิ้งมา ยังไงฮะ ยังไงดาโคสยังคงใช้ skill เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าผมก็ยังใช้เอ่ออุ้งเท้าแห่งเหนียว เปิดศึกไปก่อน โอเค เนี่ยเลือดเลือดเลือดมันบอกโกงมากเลยอ่ะ มันมันมันไม่ได้บอกงั้นอ่ะ มันเลือดมันโกงอะฮะ ให้หลบมากลิ้งหลบไปก่อน ยังไงฮะ ยังไง รอจังหวะที่เขาสวนมาก่อน รอ รอสวนกลับนี่ สวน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 ใช้ดาบซามูไรที่เราได้มาจากการสุ่มนั้นสวนเข้าไป ยังไงฮะ ยังไงดาโคสโอ้โห แล้วภาพภาพมิตินี้มันมืดเหลือเกินมิติศูนย์แล้วเนี่ย อือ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 เดี๋ยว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 ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นยังไม่ตายเหรอ เดี๋ยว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  อือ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 ตายจะทีตายจะทีเพื่อน โอเค เฮ้อ ไม่มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เฮ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม ลองนี่สิ เอ้ย นี่ไง ข้าใช้เวลานานหลายศตวรรษกว่าข้าจะพบโลหิตมังกรตัวอื่นเฉกเช่นข้า อืม เจ้าทุ่มเททุกอย่างเพื่อตามหาพี่สาวเจ้าทั้งหมดนั้น ข้าออกแบบไว้เอง
ดาโคสข้าขอร้องละหยุดเถอะ
ไม่สเพอร์รี่ ข้าเองก็เป็นโลหิตมังกรที่แข็งแกร่งเช่นกัน ไม่ว่าเราคนใดคนหนึ่งเป็นคนตายไป มิติที่ศูนย์ก็จะเปิดออกอยู่ดี และเอเลียสจะต้องถูกปลดปล่อยในที่สุด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ้า ฮ่าฮ่าฮ่า เอเลียสสหายข้า เจ้าใกล้จะเป็นอิสระแล้ว
ดาโคสไม่
เฮ้ย
มิติที่ศูนย์กำลังจะเปิดออก วิ่ง
วิ่งไปไหนอะเอ้ยทางนู้น ไปแล้วครับไปเร็วไปเร็วปิ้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 วครับไปแล้วครับไปแล้ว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 
ไม่ สิ่งกีดขวางนั้น
อะไรเอเลียส
อะเอเลียส
เฮ้ย ออกไปเลย ไปแล้วจ้าอ้าว
ข้าข้าไม่อยากจะเชื่อว่าเราทำมันได้ อะไรก็ตามที่ ถูกผนึกยังมิติที่ศูนย์สิ่งนั้นถูกปลดปล่อยออกแล้ว ข้าข้าไม่หวังให้เจ้าให้อภัยข้าหรอกนะแต่ ให้อภัยข้าได้ไหม
เออ อืม
นั่นนั่น เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในบรรดาคำพูดที่แมวทุกตัวเคยพูดกับข้าเลยอ้าว
กูพูดอะไรวะเนี่ย
อ่าใช่สหายเหมียวตอนนี้มีเพียงเจ้าและข้า ป่ะเราไปยังภารกิจเหมียวเหมียวอันต่อไปเลย
อ้าว
ไปก็ไปสิครับ
เอาไปแบบงงๆ
เป็นไปได้ไงดาโคต
เอ๊ะ อ่าข้าเป็นเพียงแค่ร่างโคลน ดาโคตนั้นไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เขาคงจะไม่รอดดาโคตหวังจะให้พวกเจ้าได้รู้ความจริง ลาก่อนและขอบคุณมาก เอ๊ะ อึบ อะไรอ่ะ
นี่คือที่ซ่อนของดาโคตข้าเคยมาครั้งหนึ่ง
นี่ที่ซ่อนดาโคต ที่นอนน่ารักมากอ่ะ อะไรวะน่าอยากนอนเลยอ่ะ
พวกนี้คือหนังสือทั้งหมดที่อยู่ที่มิติที่ศูนย์เมียว และบันทึกของดาโคตบางชิ้น
ข้าคงไม่มีวันได้รับการอภัยจากสิ่งที่ข้ากำลังทำอยู่ แต่ข้าก็จะทำทุกอย่างเพื่อปลดปล่อยเอเลียสให้เป็นอิสระ แม้จะต้องกลายเป็นผู้ร้าย
นี่คือเมื่อตอนที่ดาโคตได้รู้จักเจ้า ข้าติดหนี้เขาหนี้ชีวิตดังนั้นเขาจึงบังคับให้ข้าทำงานกับเขา ข้าเสียใจจริงๆสหายเหมียว
เอ๊ะ
นี่คงเป็นที่ที่ดาโคตเอาไว้งีบหลับน่ะ หา รูปที่อยู่ข้างเตียงนั้น
ข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไปเอเลียส อ๋อ
การละครั้งหนึ่งแมวตัวหนึ่งได้สร้างสายสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนที่แข็งแกร่ง และจะไม่มีวันถูกลืม ข้าหวังว่าเขาจะไปสู่สุคตินะ แต่มิติที่ศูนย์เป็นเรือนจำสำหรับสิ่งที่ร้ายกาจที่สุดในบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้ ข้าได้แต่หวังว่าจะไม่มีปีศาจใดๆหลุดออกมาได้ ลาก่อนนะดาโคต
เฮ้ยน่าสงสารดาโคต
เออ ดาโคตอาจจะไม่อยู่แล้วแต่ยังคงมีแมวมากมายที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ เราไปผจญภัยแบบแมวๆกันต่อเถอะ
ภารกิจสำเร็จ ยี่ฮี ปลดล็อก mute game คืออะไรอ่ะ คุณสามารถเลือก mute game จากหน้าแรกได้แล้ว mute game เหรอ คืออะไรอ่ะ ก็คืออันนี้ภารกิจจบแล้วเหรอ อ้าวจบแล้วฮะ อ้าวจบจริงด้วยปะโถ ปะโถปะถัง ยังไม่ทันได้ เออ เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้เก็บกล่องจากอันนี้เลยเหรอฮะ เดี๋ยวนะ อ้าวทำไมอันนี้เป็นเลเวลสิบห้าไปแล้วอ่ะ เปิดกล่องแป๊บ เอ้ย ชุดเกราะซามูไร เฮ้ย เกราะซามูไรโคตรเท่ เออ ทำไม โอ้โห ทำไมเราไม่ได้เปิดได้ตั้งนานแล้ววะ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย นี่แน่ กิ้งหลบแบบดิจิตอล เออ ผมไม่แน่ใจว่ามันจบจริงหรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะจบแล้วหรือเปล่า มันไม่มี quest ได้ทำแล้วฮะ มีแต่ quest พวกใน quest เนี่ยฮะ quest ฟาร์มทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับผม อุ้ย จบโปรเจกต์นี้แล้วเหรอ สุดยอด เอ้ย เราทำได้ยังไงฮะคุณผู้ชม เราทำได้ยังไงเนี่ย เอ้ย ผม ผมเนี่ยทำได้ยังไงวะ เออ เล่นเกมจบเขาแล้ว จบไปสองเกมไปมั้ยเนี่ยในช่องเราเนี่ย ทหารที่หายไปก็นับถือมังกร แต่ค่อยมาทำแล้วกันฮะ แต่ผมมีเรื่องที่ติดค้างคาใจมานานแสนนานแล้วนะฮะ นั่นก็คือไอ้ถ้ำตรงเนี้ย ผมอยากรู้ว่าแม้ว่าเราจะผ่านแล้ว เราจะสู้กับมันได้ไหม เอ้ย สู้ได้นะเนี่ย สู้ได้ สู้ได้นะเนี่ย โอ้โห คิดว่าจะตายตั้งแต่รอนเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน เจอมือนี้หลายหลายที่มากอะ โอ้โห เวลแปดห้า ใครไปอยู่เนี่ย
อนุสาวรีย์นั้นดูสิมีจารึกอยู่บนนั้นด้วย
โลหิตมังกรนั้นสามารถสืบค้นเชื้อสายย้อนกลับไปยังท่านผู้เฒ่าได้ นักประวัติศาสตร์ได้พยายามสืบเสาะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่บางทีเขาอาจจะไม่มีวันค้นพบ โอเคครับผู้ชม สำหรับ part นี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะฮะ อันนี้ก็คือ part สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็เราก็ได้จัดการดาโค้ดไปที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ได้ขังเขาไว้ใน มิติที่ศูนย์นะฮะ กับเอเลียสนะฮะ แล้วเขาก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ประมาณว่า คนที่อยู่ใน มิติที่ศูนย์เนี่ยน่าจะมีคนโผล่มานะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นเอเลียสหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวลองไปติดตามต่อในภาคที่สองนะฮะ ตอนที่ผมทำคอมเสร็จแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับผม เอาไว้สิ้นปีเดี๋ยวจะ ทำคอมแล้วก็จะ เล่นเกมเกือบทุกเกมที่มันแบบที่คุณผู้ชมอยากจะให้ เล่นเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ part ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบายครับผม